和拍摄的朋友们，大家好，我是方伟奇，包包。
中国粉丝称包包为山顶洞包，你本人知情吗？
รู้แต่ว่าแบบว่าเป็นเปาเปาอะแต่ว่าคำว่าถ้ำไม่รู้ครับไม่รู้ไม่เคยได้ยินเลยแปลว่าถ้ำเหรอฮะ
何？
เปาเปาที่อยู่ในถ้ำผมเข้าใจแล้วว่าผมไม่ค่อยออกมาข้างนอกอะไรอย่างนี้แน่เลยได้เลยครับช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าอัปเดตโซเชียลมีเดียมากขึ้นแล้วก็จะพยายามเข้าไปเล่นในเว็บพอมากขึ้นด้วย
之前采访提过的极光之旅，什么时候会去呢？
จริงๆก็มี plan มาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ด้วยแบบว่าคิวงานที่เราไม่มีเวลาว่างไปเราก็เลยต้องแบบว่าเอออาจจะต้อง plan ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าไปเที่ยวก็ใช้เวลานานพอสมควรครับผมใช่
有没有想来中国的计划呢？想去哪些城市旅游？
ผมเคยอยากไปจางจางจี้ครับเพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ในหนังอวตารเหมือนเหมือนกันเลยก็เลยอยากไปดูว่าวิวแบบของจริงมันจะเป็นยังไงเพราะเห็นแต่ในรูปแล้วแบบมันเวอร์มาก
如果没有工作，今年想和谁一起跨年？
น่าจะกับครอบครัวครับผมเพราะว่าผมเองก็ย้ายจากต่างจังหวัดมาแล้วมาอยู่ที่กรุงเทพก็ไม่มีโอกาสได้เจอแบบกับครอบครัวเท่าไหร่ก็เลยถ้ามีโอกาสก็อยากไปฉลองกับครอบครัวครับ
自己会在网上搜索粉丝写的关于自己出演的角色相关同人文吗？
จริงๆเคยเห็นผ่านๆมาหลายเรื่องมากเลยครับทั้งแฟนคลับต่างชาติทั้งแฟนคลับไทยที่เขียนนิยายที่เอาตัวเราไปเป็นตัวตัวละครในนั้นเราก็มีโอกาสได้เห็นแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เข้าไปอ่านสักทีครับผมแต่เห็นเยอะเลยก็ดีใจครับที่ได้เป็นแบบว่าเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้น character ในการเขียนของเขาครับ
最近有学习新的中文吗？可以分享一下吗？
ก็มีอยู่คำหนึ่งครับผมที่เห็นเห็นมากงฉูเตี้ยนเซียนแปลว่า princess เห็นว่ากำลังเป็นกำลังฮิตอยู่ตอนนี้
今年换了新团队，对于新经纪人矿有什么想要说的吗？
โอเคไม่เผาพี่กวางแล้วกันก็รู้สึกขอบคุณพี่กวางที่เข้ามาดูแลผมครับก็พี่กวางก็คอยสอนคอยทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็คือพี่กวางเขาดูไม่ใช่แค่ดูแค่เรื่องงานเขาเขาดูเรื่องชีวิตประจำวันของผมด้วยช่วยจัดการนู่นจัดการนี่ก็ต้องขอบคุณพี่กวางมากๆนะครับที่เอ่อยอม <laughs> เรียกมาอยู่กับผม
微博里收集了一些粉丝写的信，随机挑几封来读。
亲爱的方玮琪，你好，我来自河南郑州，想告诉包包，你是我奋斗历程的精神食粮。希望我们的包包宝贝诸事顺遂，平安喜乐，前途璀璨。
ครับผมก็ขอบคุณที่แบบว่าผมยินดีเหมือนกันที่ตัวเราผมเองได้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็ผมก็หวังว่าชีวิตของเขาก็จะราบรื่นแล้วก็มีแต่ความสุขเหมือนเหมือนกันนะครับผม
我来自辽宁鞍山，非常喜欢包包。
ขอบคุณที่ที่รักแล้วก็เอ็นดูพวกเราทั้งสองคนครับผมก็หวังว่าเราจะได้เจอกันที่